สวัสดีค่ะมาพบกับช่องสวัสดีครับผมแจ็คแบ็คโค นะคะ เราก็จะมาจัดโต๊ะใต้โต๊ะข้างบนโต๊ะเราเคยรีวิวแล้วนะ เราต้องแยก
อ้าวสวัสดีค่ะผมค่ะ
แจ็คแยกเป็นพวกดินสอปากกานะคะ แล้วเราก็จะไว้ใต้โต๊ะเลยนะ เห็นข้างหลังไหมแป้งนี้พี่ชอบใช้มากก็คือเป็นแป้งดิสนีย์ของที่ใช้เป็นดิสนีย์แหละ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกอะไรทุกคนตรงเนี้ย
เป้ค่ะ
ดิสนีย์ แป้งนั่นแหละ
ดิสนีย์โฟโต้ค่ะ
ดิสนีย์ นะคะแล้วก็จะแยกไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นไม้บรรทัดนะคะพี่ชอบมากก็คือมันเป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะคะ เอ้ย ทุกคนดูพี่อีสิพี่เคยรีวิวแล้วพี่อีเอามา
ขอดูเงินพี่เจ้าเลยค่ะ
นั่นก็จะเป็นลาย ดาบพิฆาตอสูรแล้วก็ คานาโอะนะคะ แล้วก็มิซิริแล้วก็เนซุโกะแล้วก็ชิโนบุ
ก็ชนะมาแล้วไหนบัตร
เก็บไว้ใต้
มันจะใช้เงินใส่เงิน
บัตรประชาชน
จะใส่เงินไปนี่
ไม่มีเอาใช้บัตรใส่บัตรประชาชนเลยก็ถอดออกมาก่อนแล้วก็ใส่แบบนี้นะคะ ไอ้ก็เป็นกันเอาเป็นยางลบก่อนเลยกันละกันนะเห็นไหมเห็นชัดไหม นะ ยางลบชมพูเก็บไว้ ลิปคงลิปควิกลิปโคนก็ เอามาก็ได้
ไม่กิน
ก็เป็นอันนี้นะคะที่ทุกคนถามนะคะมันเป็นอะไร
ไม่กินก่อน
นะคะ ก็จะเป็น
ไม่กินก่อน
เทียนนะคะเผื่อแบบมืดๆไงเปิดไฟไม่ค่อยได้ เผื่อเครื่องไฟเสียดับเนาะ เก็บไว้ เผื่อทุกคนพี่เผื่อพี่เรื่องนี้2 นาทีกว่าแล้วทุกคน ที่ถ่ายมา ก็เป็นสกอต
เทป
เทปนะคะ
เทป
ก็เทปจะตามมากเลยทุกคน
ค่ะค่ะนี่กระเป๋าตังค์ค่ะพี่จ้าทำเองค่ะ ทำไมสีชมพูอ่ะ
สวัสดีครับพ่อแจ็คแบ็คโค
โอ้ย
อีพี่ไม่ได้ให้ใส่ตรงนี้พี่ให้ใส่ตรงนี้ เขาให้ใส่ตรงนี้
มันใส่ไม่ได้โอ้ยยา
นี่ ใส่ไม่ได้คือล่ะ
จะใส่ให้หมดเลยล่ะ มันใส่เข้าหมดไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย มันใส่หมดได้ ไม่ดูสิ แป๊บเดียว
หัวตรงนี้ไหนจะใส่ให้หมดเลย ใส่ไม่ได้
นั่น นะคะเป็นสกอตเทปนะ
เออจะใส่ไว้โอ้ยนี่
ใส่ได้หมดหมดออก อ๋อ ไม่ให้เล่นกระเป๋าตังค์นะ เป็นสกอตเทปต้องเก็บไปนี่ เป็นกรรไกรนะคะที่จริงเป็นสีแดงอะทุกคน
แล้วก็เป็น
น้อง ก็อยู่นี่
โอโจ
โอ้อีกเก็บไว้หน่อย ตึ๊ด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 